อ้าวตายแล้วนะ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
กิงยิงเพลินๆไป มาครับมาครับมาครับ
Triple kill. Quad kill.
ขอคิวแล้ว สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HAEYOSARANG ครับ หลังจากที่คลิปนี้ลงก็น่าจะ re-rank กันไปแล้วทุกคนอยู่ rank อะไรกันบ้างครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยได้ไหมผมอยากรู้แล้วว่าทุกคนอยู่ rank อะไรกันบ้างนะดูท่า warp ดิ โอ้ยอะไรเมื่อกี้อะไรแบบๆอะสลิมเหรอ ขอตอดหน่อยได้ไหมยิงตอดยิงได้เงินนะจ๊ะสลิมฮันแน่อุ้ยเมื่อกี้ว่าจะหลบแล้วมันอะไรวะเหมือนจะโดนนะ
ศัตรูหายไปแล้ว
มีเข็นแน่เลยเนี่ยอัพเข็นมาแน่เลยเนี่ย จะเข็นอาญาแล้วเออนี่ก็มา ขอยิงหน่อย ขอยิงหน่อย
โจมตี เหตุ
กำลังเสิร์ฟต้องมาแล้ว
ตัวกำลังเสริม
I don't want to get my wedding dress dirty.
พุ่มไม้ด้วย
จังหวะนี้มันจะเข็นอย่างเดียวเลยนี่ว่า
โจมตี
อ้าวตายแล้วนะ ตายแล้วจ้ะ
สุดยอด
โอ้ยโดนตันอีกแล้ว เบื่อขี้ซี่ว่ะเฮ้ย
Double kill. An ally has been defeated.
ขอยิงหน่อย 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 สวย มีอาญาอยู่แล้วฮาวได้เว้ย เฮ้ย กิงหลบแบบดิจิตอล
รอก่อนกำลังไป
An enemy
<laughs> โดนใบไปสิครับ อาญาบอกไม่ให้เลยนะ เลือดเนี่ย ไวโอเอาเลือดอย่างเดียวเลย โอ้ เรียบร้อย <laughs> อะไรของสลิมวะนะ
An ally has been defeated.
อาญาไปไหนแล้ววะ เทเลอร์เหลือสองพันหนึ่งแล้ว ว้ายอะไรวะน่ะอ๋อมาสี่เลย
ป้อมเลนมังกรของเรา
เมื่อติดเล่น เอ้ยสลิมตายนะ สลิม โอ้สลิมปอมไม่ยิงสลิมวะ ดูดิ เอ้ามาหลอด เอ้า เอ้า
เลนกลางของเราถูกโจม
ถอยเลย ถอยเลย มาหลอดถอยเลยพี่ เข้าไปก็ตายดิครับ เรียบร้อย เข้าไปแจกมันซะแล้ว เมื่อกี้อะไรแวบๆ
ป้อมเลน Dark ของเรา
เอ้ยมันมีสี่ตัวเลยเหรอวะ
โจมตี
ทั้งหยานทั้งคิซี่ เทนสลิม จับคู่กันมาเลยนี่ว่า อัดหน้าไปทีนึง อะไร อะไร ทำไมยิงไม่ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี กลับไปกันบ้าน
ทำไมนะ ทำไมเงินเราโดนนำวะ
I don't want to get my wedding dress dirty.
นี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อย เอ้า มาหลอด ขี้หลาดว่ะ ทำไมเป็นคนขี้หลาดอย่างนี้เนี่ย มีคนโดนละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฝันดีครับ อเลสเตอร์ ไว้เจอกันใหม่
Tower has been destroyed.
รีบๆเกิดนะครับ เหมือนจะไม่รอดว่ะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Double kill.
สวย
โหด
ยิงอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ งงไปหมดละ มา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 เลนกลางเลนกลาง เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเนี่ย
An ally has been defeated.
รีบหนี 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 หยานเปิดตีมาแล้ว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ได้แค่กิ้งยิงว่ะ จริงๆ สวย
Kill.
ไวโอเลตเจ้าสาวตกบันได
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้โห มารับแบบเท่ๆไป
Destroyed a tower. You have defeated an enemy.
โอ้ โอ้
Kill.
โอ้ ถ้าไม่โดนตันนี่
Been defeated.
สุดยอดเลยเมื่อกี้ สวย แพนด้าโคตรเก่ง
รวมตัว เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ปล่อยเลยไม่รอช้า ขอยิงทีดิ โอ้ ไม่น่าใช้รีบใช้ฟิกเลยว่ะเรา จะยืนยากเอา
Shut down. An ally has been defeated.
ไปซะแล้ว
An enemy has been defeated.
หนึ่งคิวของผม
Here's something from the bride.
นี่แน่ขอบคุณครับเลตเตอร์
Time to toss the bouquet.
An ally has been defeated.
โอ้สลิม
Defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วยกำลังไปช่วย
อยากได้เขาโอ๊ยน่าเบื่อจังเลยอ่ะโดนไอ้นี่อีกแล้วเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้โห ไม่ค่อยเข้าเลย
รวมตัว
เปลี่ยนจากลูกโม่เป็น เอ เค ได้เหรอวะหาไวโอ
Been destroyed.
รวมตัว
ยิงไม่ได้อะต้องมีคนเข้าก่อน
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ยิงยิงเพลินๆไป
Double
มาครับมาครับมาครับ
Triple kill.
Here's something.
Quad kill.
ขอคิวแล้ว
Your tower
ไวโอคลั่งไวโอคลั่งแล้วเร็ว
Single day.
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย
You crash my wedding.
ระวัง Dark Slayer ให้
Bloodbath.
ครบ เก็บห้าคมคม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไวโอเก็บห้าคมคมไปแล้วเท่านี้
Oh.
หนึ่งศพ
Been defeated.
Here's something from the bride.
โจมตี
ไม่นะไม่ทันแล้วเฮือโอ้โหรออะไรกันอ่ะว่าควรจะเข้าตั้งแต่ไวโอกำลังจะเกิดแล้วแม่
Kill. An enemy has been defeated.
หนีรอดไหมเนี่ย
Enemy triple kill.
โอ้ดีรอดอยู่
รวมตัว
I want
ไฟนี้
ฟ้าเรายัง
น่าจะวัดใจแพ้เลย
and dog and guns.
โจมตีคริกซี่
ไม่เอาก็ไม่เอาไป
ถอยรวมตัว
I will do my best.
ต้องการกำลังเสริมพุ่มไม้ด้วย
เรียบร้อย
Onslaught.
เละเละแล้วไปตายก่อนอุ้ยอุ้ย
ในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
โอ้ย
An ally has been defeated.
โอ้นิดเดียว เมื่อกี้ถ้าไม่มีแข่งนี่คือตุย กลับมากลับมากลับมา
ถอย กลับไปฮิวก่อน
กลับมาดิโอ้โหอะไรกันวะ
An ally has been defeated.
นี่เนี่ยสลิม
Enemy has been defeated. Shut down.
ระวัง Dark Slayer
ควรเอา dark ได้แล้วมามาเอา dark ดีกว่ามาเดี๋ยวสิบสองวิมันเกิดทันอยู่มั้ง
รวมตัว รวมตัว รวมตัว
ถอยเลยถอยเลยมันเกิดหมดแล้วถอยเลยถอยเลย
You have defeated an enemy. Shut down.
Here's something from the bride! Out of my way!
ไม่อยากเสียใจเกิด เอา dark หน่อยจ้า dark หน่อยแทงหน่อยคนนึง จะได้
Can I kiss the
ไหนไหนก็ไม่อยากขึ้นกันแล้วก็แทงกันหน่อย
An ally has been defeated. Executed. Enemy double kill.
เฮียเกือบตาย
ถอย
Infinite Slayer has been defeated. Nice assist.
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
ตัดสินใจผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะแพนด้า นอนรอชิวๆแล้ว
I don't want to get my wedding dress dirty. Here's
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Out of my way!
<laughs> ทำไมไม่ยอมออก dark ว่าไม่เข้าใจจริงๆ เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับกับ Violet skin นี้สวยอยู่นะใครยังไม่มีก็ตังซื้อรอบหน้าก็ได้รอรอบหน้ามันหมุนมานะถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.